วันนี้ขยายข่าวนะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่วิจัยนะสารสกัดขมิ้นชันนะครับจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายสร้างชื่อให้กับประเทศเหมือนกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงที่ไต้หวันและล่าสุดที่รัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราวันนี้และมีอาการดังต่อไปนี้นะครับโรคกระเพาะนะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับรวมถึงข้อเข่าอักเสบชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาและได้รับรางวัลนะครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับดรณัฐพลโพวิจิตรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยังไงฮะอาจารย์พอจะพูดถึงคร่าวๆก่อนไหมครับงานวิจัยของอาจารย์
ครับ อย่างนี้นะครับก็คือว่าขมิ้นชันเนี่ยมีมีงานวิจัยมากกว่า สามพัน ถึง สี่พัน เรื่อง
ครับ
นะครับที่นักวิจัยทั่วโลกได้ทำการวิจัยและตีพิมพ์ ในก็เรียกว่า International Journal นะครับ แสดงฤทธิ์ทางด้านทางด้านเพื่อสุขภาพเรานี่นะครับมากมายก่ายกอง
ฮะ
แต่ว่าพอหลังจากที่เรามาใช้เป็นประโยชน์ทางยาจริงหรืออาหารเสริมจริง
ครับ
การออกฤทธิ์ดังกล่าวนี้ต่ำมากหรือแทบไม่มีเลย นะครับเนื่องจากขมิ้นชันมีจุดอ่อนอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่ามันไม่ละลายน้ำพอมันไม่ละลายน้ำเมื่อเราบริโภคเข้าไป มันไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
อืม
แล้วประการที่สองมันมีความคงตัวที่ต่ำมาก
ครับ
นะครับเจอในสภาวะด่างเนี่ยแค่ประมาณสิบห้าวินาทีเนี่ยมันก็จะสลายตัวไปหมดแล้ว
ฮะ
ครับจากจากจุดอ่อนสองเรื่องนี้นะครับ ทางผมและคณะนะครับได้ทำการวิจัยใช้เวลามาถึงวันนี้ก็เข้าปีที่ห้าแล้ว
ฮะ
นะครับที่เราทำการวิจัยโดยเราใช้สารสกัดจาก จากขมิ้นชันได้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 สารตัวหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งสามตัวก็เรียกว่าเคอร์คูมินอยด์
ครับ
นะครับเคอร์คูมินอยด์ตัวนี้โดยทั่วไปมันไม่ละลายน้ำมีความละลายน้ำได้เพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรแต่แต่หลังจากที่เราเอาตัวนี้มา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 ปรับปรุงคุณภาพของของสารสกัดขมิ้นชันแล้วนะครับ
ครับ
ทำให้มันสามารถละลายน้ำได้นะครับโดยที่ละลายน้ำได้ถึง สี่ มิลลิกรัมต่อ เอ็ม แอล นะครับนั่นหมายถึงว่าละลายน้ำได้มากกว่าในสภาวะเดิมในปกติของธรรมชาตินะครับถึงหมื่นเท่า
โอ้โห ฮะ โอ้โห
ครับจริงๆเราใช้เพียงน้อยในในปริมาณที่นิดเดียวนะครับ
ฮะ
ของของสารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยก็สามารถดูดซึมไปที่กระเพาะนะครับเป็นลดอาการอักเสบในในในจากแผลในกระเพาะเนี่ยนะครับ
ฮะ
ได้แล้วจากนั้นนะครับพอพอหลังจากเคลื่อนไปที่ลำไส้เล็กนะครับก็จะดูดซึมผ่านเส้นเลือดดำไปที่ตับ นะครับพอดูดซึมไปเส้นเลือดดำไปที่ตับเนี่ยนะครับก็ไปลดอาการอักเสบในตับ
ฮะ ครับ
จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ดื่มเหล้าด้วย นะครับเพราะดื่มเหล้าจะทำให้เกิดโรคตับแข็งที่เรารู้กัน
แหม
เราสังเกต
อาจารย์พูดงี้เดี๋ยวคนที่ดื่มเหล้าบอกไอ้มีข้ออ้างแล้วกินเหล้าได้แล้ว
ครับอย่างนี้ก็
กินไปแล้วก็กินผลิตภัณฑ์อาจารย์ไป
ใช่ครับครับ
ก็ไม่ไม่แนะนำไม่สนับสนุนอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าคือมันช่วยได้เรื่องของตับ
ไม่แนะนำไม่แนะนำครับ คือคือใช้เหมาะสำหรับผู้ที่มีมีอาการโรคตับนะครับเราถามว่าเรารู้ได้อย่างไรนะครับ
อืม อืม
คุณถิ่นครับก็คือเราเราลองเอาไปใช้ไปไปตรวจค่าเอนไซม์ตับ
อืม
ก่อนก่อนที่จะทานตัวนี้ดูหลังจากทานไปประมาณสองหรือสามเดือนนะครับค่าเอนไซม์ตับนี้จะลดต่ำลงนะครับนั่นหมายถึงว่าการอักเสบในตับมันลดลง
ฮะ อืมฮะฮะอันนี้คือตลอดระยะเวลา
ครับครับ
สี่ถึงห้า ปีก็คือวิจัยแบบนี้
ทำทำวิจัยเรื่องนี้มา
แล้วก็ ไปประกวด
ครับ
ก็คือเอาผลงานเนี่ยไปประกวดในต่างประเทศ
ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไต้หวันและล่าสุดรัสเซีย
ที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียครับ
นะครับสดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับ
นะอาจารย์สดๆร้อนๆนี่คือเราได้รางวัลประเภทไหนยังไงครับ
ได้ได้รางวัลตัวนี้ครับได้รางวัลอะคิมิดิสนะครับเป็นเหรียญทองอะคิมิดิสที่ประเทศรัสเซียใช่ครับใช่ครับได้เลยครับได้เลยครับ
ขออนุญาตนะฮะนี่นะครับขออนุญาตหยิบมาเลยนะฮะอาจารย์
นะครับ ซึ่งมีอยู่เพียง
โหเป็นเหรียญทองนี่นะฮะ
ครับซึ่งมีอยู่เพียงไม่กี่เหรียญนะครับที่เราได้มา
อ๋อ
ครับ
เป็นเหรียญทองเลยนะฮะ
ครับผม
อ๋อเขียนเป็นภาษาโทษนะครับภาษารัสเซียอ่านไม่อ่านไม่ออกด้วยนะครับ
ครับ ภาษารัสเซียครับ ครับครับครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเรายังได้รางวัล งานงานวิจัยที่มี ที่มี innovation หรือมีนวัตกรรมนะครับ
ฮะ
ในในในงานด้วยก็เรียก Special Prize นะครับ
ครับ
อีกหนึ่งรางวัลครับผม
ในงานเดียวกันนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ
ครับผม
อืม